หลังจากที่เรามีสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องนี้เรามีด้านไหนอีกบ้างที่โฟโฟอยากเห็นความเท่าเทียมในสังคม
ก็น่าจะเป็นเรื่องการทำงานค่ะ กับการเรื่องปฏิบัติค่ะ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ องค์กรอะในปัจจุบันนะคะ เขายังจัด Pride Month แค่เป็นเทศกาลที่ต้องทำตามกระแส แต่เขาไม่ได้เปิดรับจริง ๆ ยังเลือกปฏิบัติยังไม่ได้เท่าเทียมจริงๆค่ะ คอนเซปต์เฉยๆว่าเขา
ทำเป็นคอนเซ็ปต์
Pride Month ฉัน Pride Month ด้วย
เออ
แต่กระเทยไปสมัครงาน
ไม่รับ
พี่ยังไม่รับพี่ขอผู้หญิงก่อน ก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ องค์กรก่อนจะมามีคำว่า Pride Month ที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดี ควรได้งานทำไม่ใช่ที่เพศ ไม่ว่าแบบจะเป็นเพศไหนหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยยืนสามคนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นกระเทย ความสามารถดีเหมือนกัน ทุกคนควรได้รับหน้าที่ทำงานได้เหมือนกัน เรื่องนี้แหละค่ะหนูมองเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าไม่มีงานมันก็ไม่มีเงิน
อืมอืม อืม
โอกาสถ้าโดนตัดก็คือจบอะแล้วส่วนมากก่อนอันนี้ก็คือโดนตัดเพราะเรื่องเพศจริง
อันนี้พี่ส่วนตัวนะพี่คิดว่ากฎหมายอาจจะทำอะไรไม่ได้เอออาจจะไม่ได้มีกฎหมายอะไรออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นจิตสำนึกของคน
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมเรื่องจิตสำนึก
เออ ก็คืออันเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าสำหรับพี่นะพี่ก็จะแนะนำแหละน้องๆที่เป็น แอล จี บี ที ทั้งหมดก็คือทำแบบที่โฟโฟทำทำตัวให้เลิศให้ปังเอาไว้คนที่เขามีวิจารณญาณเขาก็จะเห็นคุณค่าของเราเองเขาจะเลือกเราเองและเขาก็ยินดีที่จะจ่ายในราคาที่อยู่เรียกด้วยเพราะนั้น don't care
ถูกค่ะ ใช้ชีวิตให้เลิศค่ะ ก็คือจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งเราเลิศเราทำดีมีคุณภาพมากพอ เราจะไม่เป็นตัวเลือกของใครแต่เราสามารถเลือกได้ในการทำงาน
คุณเห็นคุณค่าของตัวเองสังคมก็จะเห็นคุณค่าของคุณ
ถูก